หวังว่าจะไม่มีใครรู้นะว่าเราทำการทดลองแปลกๆกับมนุษย์เนี่ย คุณตำรวจอีลุงมา เดี๋ยวฉันไม่ได้ทำนะอย่าจับฉันเลย
ช่างเรื่องนั้นก่อนคุณช่วยซ่อมไอ้เครื่องดูดผีหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวนะ แล้วมันพังได้ไงน่ะ
ช่างมันเถอะรีบๆซ่อมก่อนที่ผีจะมา
เดี๋ยวนะผีเหรอ
หยุดพูดแล้วไปซ่อมของซะ
พูดกันดีๆก็ได้โอ้ เออ เสร็จแล้ว
กว่าจะเสร็จ แฮ่
เฮ้ยผีมา
เฮ้ยอย่าเพิ่งใช้ มันเหลือแต่แค่แบตสำรอง
ไม่มีเวลาแล้ว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เคทำอย่างนั้นได้ไงเนี่ย
ก็จะทำยังไงได้เรา มันเจียมตัวขนาดนั้นน่ะ
ถ้าจะชาร์จแบตใหม่มันต้องใช้พลังงาน ทั้งโรงงานผลิตไฟฟ้าเลยนะ แบตสำรองที่มันใช้มันหมดแล้ว โรงไฟฟ้าเหรอหัวหน้าก็มีอยู่นี่
เออจริงด้วย
งั้นเราต้องรีบไปแล้ว ก่อนจะไม่ทันเวลา ที่นี่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะเนี่ย ยังพูดต้องรีบไปชาร์จก่อนแต่มันอาจจะอันตรายมากจนสามารถฆ่าช้างได้5 ตัวเลยล่ะ
คือฆ่าช้างห้างตัวเลยเหรอ ใครจะกล้าทำเนี่ย
นายนั่นแหละ ฉันจะทำงานปล่อยกระแสไฟฟ้าเอง
สมชายฉันด้วยฉันไม่อยากตาย
แต่ถ้านายไม่ทำไม่ใช่แค่นายคนเดียวนะที่ตายอ่ะ ฉันแล้วก็คนทั้งหมู่บ้านเนี่ยจะตายเพราะโดนผีกินตับหมดแล้วเนี่ย
ก็ได้
เอานี่ใส่ชาร์จ
นี่ฉันต้องทำจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
เอาละนะ
เตรียมตัวฉันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าภายใน3 2 1
เฮือ
ไปหยิบลงมาเลยเราต้องรีบแล้วไม่งั้น ผีไม่ได้ฆ่าคนทั้งหมู่บ้านแน่ โอเคแป๊บนะต้องติดตั้งเจ้านี่ก่อนทำไมอ่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะสามารถขยายพื้นที่ในการดูดทำให้มันสามารถดูดได้เกือบทั้งหมู่บ้านเลยนะ เราจะได้ไม่ต้องไปดูดผีทีละตัวไงล่ะ โอเคงั้นดีเลย งั้นพร้อมนะ 3 2 1มันคงจะหมดหมู่บ้านแล้วแหละ ฉันก็ว่างั้น แต่ถึงไม่หมดฉันก็ไม่ทำอยู่แล้วแหละ เพราะฉันขี้เกียจไปละ
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ดีๆผีในหมู่บ้านก็หายหมดเลยเหลือแต่ฉันอยู่ตัวเดียวเนี่ย หรือว่าไอ้พวกหน่วยกำจัดผี แต่อีกไม่นานหรอกหมู่บ้านนี้ต้องกลายเป็นของพวกผี พวกมนุษย์เตรียมตัวไว้